สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการเล่น Blues Ending นะครับ หรือว่าเป็นลูกจบที่อยู่ในแนว Blues นะครับ ผมยกตัวอย่างใน A7 แล้วกันนะครับ คอร์ดแรกที่ใช้ก็จะเป็นนี้ครับ คอร์ด A7 เลยนะครับ แต่ว่าจับย่อแค่ 4 เส้นนะครับ ดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีจุดบนตัวกีตาร์นะครับ เป็นตัว C sharp ที่สาย 4 นะครับ เฟรตที่ 11 ครับ เสร็จแล้วไปตัว G ครับสาย 3 เฟรต12 นะครับ เสร็จแล้วไปตัว A สาย 2 ครับ เฟรตที่ 10 แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่โน้ตตัว E ครับ อันนี้ก็คือคอร์ด A7 แล้วนะครับ เป็นอีกฟอร์มหนึ่งที่เล่นลึกๆนะครับ โอเค คอร์ดถัดไปก็จะไปคอร์ด C diminished 7 นะครับ เป็นฟอร์มนี้ครับ ตัว C เป็น root เลยครับ ที่สาย 4 เฟรตที่ 10 นะครับ ก็จะมีโน้ต C มีโน้ต G flat ครับ สาย 3 แล้วก็มีโน้ตตัว A สาย 2 ครับ แล้วก็โน้ตตัว E flat สายที่ 1 ครับ นี่ เสร็จแล้วลดไปเป็น B diminished 7 นะครับ ใกล้ๆกันเลย 3 คอร์ดรวมกันก็จะเป็นเล่นเบสตัว A ก่อนนะครับ เสร็จแล้วไปคอร์ด A7 ฟอร์มนี้ครับ ฟอร์มนี้ก็จริงๆมันก็คล้ายๆคอร์ด D7 นะครับ D7 ที่จับข้างนอกนี้ แต่เปลี่ยนรูปนิดนึง แล้วก็เลื่อนเข้ามาข้างในครับ D7 E7 F7 G7 A7 ได้เป็นฟอร์มนี้นะครับ มีโน้ตตัว A ครับสาย 4 มีโน้ตตัว E มีโน้ตตัว G แล้วก็ตัว C sharp นะครับ โอเค รวมกันเป็น เสร็จแล้วไปคอร์ด F9 ครับ ขึ้นไปเบสสาย5นะครับ ตัว F F9 ก็จับอย่างนี้นะครับ แต่ว่าใช้นิ้วนางทาบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ 3 เส้นล่าง เสร็จแล้วก็ไป E9 ครับ ใกล้ๆกันเลย โอเค รวมกันใหม่นะครับ เสร็จแล้วขอใส่ altered เข้าไปนิดนึงนะครับ เป็น tension ก็คือตัว sharp 9 นะครับ ก็คือเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็สายล่างก็เพิ่มตัว B sharp เข้าไปนะครับ หรือว่าตัว C นั่นเอง รวมตัวนี้ก็เป็นคอร์ดE altered นะครับ ก็จะมีตัว sharp 5 sharp 9 เพิ่มเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยไปคอร์ด A7 ฟอร์มนี้ครับ A7 มีโน้ตตัว G C sharp E แล้วก็ A สไลด์เข้ามานะครับ รวมกันใหม่ก็จะเป็น โอเคนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้เล่นสนุกสนุกได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากพลิกแพลงขึ้นมาทำสายบนๆบ้างได้ไหมได้นะครับ ก็ลองยึดกับคอร์ดเมื่อตะกี้เลยนะครับ สมมติ A7 เราจับฟอร์มนี้ แล้วเราไปคอร์ดไหนต่อนะครับ C dim B dim A7 F7 หรือว่า F9 แล้วก็ E แล้วก็ E อีก แล้วก็ A ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ ยังไงลองเก็บไว้เล่นสนุกสนุกดูได้นะครับ เป็น Blues Ending Lick สวัสดีครับ